สวัสดีครับเพื่อนๆเล่นรถมอเตอร์ไซค์2จังหวะทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็จะมี ฝาสูบนะครับของ DAT LS นะครับ เป็นฝาสูบงานเกรดนะครับ ฝาสูบสร้างนะครับ เทียบเท่าของแท้ได้เลยนะครับ งานก็จะเป็น เหมือนแท้ทุกอย่างนะครับ เพราะตอนนี้ของแท้เราหากันแทบไม่ได้แล้วครับถ้าหาได้ก็จะแพงมาก อันนี้จะเป็นฝาสูบเดิมนะครับจะหน้าตาเป็นประมาณนี้นะครับ เป็นรหัส KBAG KBPA นะครับ ก็สามารถใส่ได้ทั้ง DAT ทั้ง LS นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นฝาสูบที่เราปรับแต่ง ทำการปาดมาแล้วนะครับปาด ปรับ CC นะครับ ตามลูกค้าสั่งนะครับว่าจะสั่งสเต็ปไหนนะครับ ลูกเล็กลูกใหญ่นะครับก็ได้หมดนะครับอันนี้ปาดวัด CC มาแล้วนะครับ อันนี้ปาดเป็นลูก VR นะครับลูก59มิลนะฮะตรงนี้ วัด CC แล้วก็ 15.5 cc นะครับ ลูก59มิลครับอันนี้เป็นฝาใหม่นะครับ ครับผมก็ราคาอยู่ที่480 บาทนะครับ ส่งฟรีครับ ส่งฟรีทั่วไทยครับ อันนี้เราจะมาให้ดูนะครับ ว่าฝาที่เรา จะใส่กับเสื้อนะครับอันนี้เป็นเสื้อ LS นะครับ เสื้อ LS นะครับเดี๋ยวมาลองใส่ให้ดูว่ามันจะใส่ได้ง่ายไหมนะครับ นี่ครับจะใส่ง่ายๆเลยนะครับ ครับอาจจะ ติดขัดนิดหน่อยธรรมดาครับ ก็จะใส่ได้ง่ายเลยนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็ใส่ได้เหมือนกันนะครับ ก็ ลูกค้าท่านใดสนใจเรื่องอะไหล่2จังหวะนะครับทั้ง DAT LS KR ก็ inbox มาสอบถามได้ครับ ส่วนฝาสูบตัวนี้นะครับ480 บาทนะครับยังไม่รวมปาดนะครับส่งฟรีครับผม สนใจก็ inbox มาได้เลยครับสวัสดีครับ